สวัสดีค่ะ ตูนGypsy ชี้ชะตานะคะ วันนี้เราจะมา ให้ลูกดวงทุกท่านได้มีโอกาสได้เปิดดวงกันนะคะ3กอง วันนี้เราจะมาอย่างรวดเร็วค่ะ รวดเร็วเลยคือ พรวดเดียวจบ นะคะ เห็นว่า คนที่ ผ่านเข้ามาในคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ให้ทุกคนหยุดดูสักครู่นะคะ ฟังกติกาเนาะ ให้เพ่งจิตมาที่ไพ่ทั้ง3กองนี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิด และอ่านดวงให้นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ คำถามคือสิ่งที่คุณคิดอยู่ทำอยู่หรือลงมือทำเนี่ย ไพ่จะบอกอะไรกับเรา นะคะ สิ่งที่คุณเจออยู่หรือเผชิญอยู่เนี่ย ไพ่จะบอกอะไรกับเรานะคะ มาดูกันค่ะ เพ่งจิตมาที่ไพ่นะคะ เลือกกันได้แล้วหรือยังคะหมอจะตัดมาให้ทีละ กองนะคะสำหรับคนเลือกที่กองที่1นะคะเราจะมาอย่างรวดเร็ว โอเคกองที่1ไพ่อยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาทั้งหมดด้วยความอดทนนะคะ จะนำพาซึ่งความสำเร็จ หรือสิ่งที่คาดหวังไว้นั้นอดทนรอคอยมันมานั้นคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองหรือการได้รับข่าวดีและก็ได้สิ่งที่คุณ อดทนฟันฝ่ามาแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ มาต่อเลยค่ะสำหรับสำรับที่2นะคะ กองที่2ใครเลือกกองที่2ดูกันนะคะไพ่บอกว่า โอ้สิ่งที่คุณอดทนมานานนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะ สุดท้ายคือต้องจบไปค่ะ ไม่เกิดประโยชน์กับสิ่งที่พยายามทำมาเหมือนว่าคุณต้องทิ้งแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้ามันไม่ได้ผลหรืออะไรก็ ออก ถ้าเป็นความรักก็ พยายามแล้วไม่ได้ผลอะไรก็ move on ดีกว่าเนาะไปข้างหน้าดีกว่า สิ่งใหม่ตามมามันดีกว่า สิ่งที่พยายามอดทนมาเนี่ยให้ทิ้งมันไปเพราะว่ามันสูญเปล่า พยายามอดทนยังไงก็สูญเปล่านะคะ เริ่มต้นใหม่ดีที่สุด โอเค มากองที่3นะคะ กองที่3ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ โอ้เหมือน สิ่งที่คุณเจอเนี่ยเหมือนกับความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยหรือว่าอยู่ตรงกลางแล้ว รู้สึกว่าอึดอัดไม่รู้จะทำยังไงนะคะ รู้สึก ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วย ต้องการความเป็นธรรม ต้องการ เขาเรียกว่า ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันต้องการความเป็นธรรมแล้วสุดท้ายคือเหมือนกับว่าช่วยอะไรไม่ได้เพราะความขัดแย้งของคุณมันมีเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือในที่การงานอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงที่ขัดแย้งแล้วก็ผลประโยชน์ไม่ลงหรือว่าคุยกัน ไม่ลงตัวแล้วเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงด้วยก็เรียกร้องความเป็นธรรมก็ ยังไม่ได้ก็ต้องรอต่อไปเนาะโอเค วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ3กอง ถ้าใครสนใจอยากดูส่วนตัวกับหมอ ทักมาได้นะคะที่ตูน ยิปซีชี้ชะตานะคะถ้าดูส่วนตัวก็199 บาทแล้วก็แอดไลน์มาได้ค่ะแล้วก็จะดูก็ สามารถทักมาก่อนหรือจองเวลาก่อนดูนะคะเพราะหมอจะดูให้อย่างละเอียดคือถามตอบ ทุกเรื่องแบบละเอียดยิบนะคะโอเคและสนใจยังไงทักหมอมาได้นะคะจากตูน ยิปซีชี้ชะตาขอบคุณค่ะ